เปิดตัวแล้ว Honor X สี่สิบ i ใช้ชิป Dimensity เจ็ดพัน กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีชาร์จไว สี่สิบ วัตต์ บนบอดี้บางเบาในราคาเริ่มที่ แปดพันหกร้อย บาท ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ประเทศจีน อย่าง Honor X สี่สิบ i ซึ่งมาพร้อมกับจุดเด่นด้านบอดี้ประกายเพชร สวยสะดุดตา พร้อมกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และคุณสมบัติที่ครบครันกันเลยทีเดียวครับ โดย Honor X สี่สิบ i มีหน้าจอแสดงผล แอล ที พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate ระดับ หกสิบ เฮิรตซ์ ที่มีตัวเครื่องบางเพียง เจ็ดจุดสี่สาม มิลลิเมตร และมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ฝาหลังของตัวเครื่องมีการเล่นลวดลายแบบประกายเพชรที่ซ้อนแสงได้อย่างสวยงาม ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบบริการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังคู่ที่จัดเรียงอยู่ในโมดูลทรงกลม ทับซ้อนกัน โดยมาพร้อมกับกล้องตัวหลัก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด แปดล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูที่หน้าจอ ความละเอียด แปดล้านพิกเซล มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีคือ Rose Pink Silver Green และ Black ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ รองรับระบบชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ แต่ Honor สี่สิบ i วางจำหน่ายในประเทศจีน จึงทำให้ไม่มี Google Mobile Service นะครับ สมาร์ทโฟน Honor X สี่สิบ i รุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันหกร้อย บาท ส่วนรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่ไทยด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ